ชาวโรแทเรียนคือผู้มีสัญลักษณ์และเป็นตัวอย่างในการเสาะแสวงหาความก้าวหน้าและความมั่นคงแห่งมนุษยธรรมโดยหน้าที่อันแสนหนักของท่านทุกๆคนซึ่งมีธุรกิจและวิชาชีพที่แตกต่างกันหันมาร่วมมือประสานกันโดยความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะหาวิถีทางและความมุ่งหมายอันพึงปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาซึ่งมาเผชิญหน้าเราในยุควิกฤตการณ์เช่นนี้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์อุปถัมภ์สโมสรโรตารีประเทศไทย โรตารี่เป็นวิถีทางที่จะให้เรานำส่วนที่ดีที่สุดมานำชีวิตของเราบ่อยครั้งเราใช้เวลาติดตามเป้าหมายต่างๆที่ควรจะทำได้อย่างน้อยเรามักเน้นความใส่ใจกับผลสำเร็จและสิ่งที่จะได้รับซึ่งต้องทุ่มเทพลังอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั้นทางวัตถุแม้กระนั้นในบั้นปลายชีวิตก็ไม่มีใครจำอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองวัตถุสิ่งของหรือยศตำแหน่งความมีคุณค่าของคนเราขึ้นอยู่กับว่าเราให้ได้มากน้อยเพียงใดเราเห็นความเดือดร้อนแล้วจะช่วยให้บรรเทาลงหรือเพียงพูดถ้อยคำแห่งเมตตาธรรมหรือลงมือปฏิบัติกับสิ่งที่เห็นเราจะพอใจสิ่งที่ได้รับจากโลกนี้หรือจะให้สิ่งใดๆแก่โลกของเราเพื่อเป็นของขวัญแก่ชาวโลก ในปีบริหารพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 โดยการนำของประธานโรตารี่สากล K.R. ลาวินรัน ผู้ว่าการภาค 3350 ชัยวัย ภูลลาภมงคล และนายกสโมสรโรตารี่พระโขนง พัฒสา ธนอัครวุฒิ กิจกรรมแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ที่ดำเนินในปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 ประธานสมาชิกภาพโรแทเรียนชูลักษ์แสงอุไรพร สโมสรได้รับเกียรติจากอดีตประธานโรตารี่สากล พิชัย รัตตกุล เข้าร่วมอุดมการณ์โรตารี่ร่วมกับสโมสรโรตารี่พระโขนงพร้อมทำพิธีรับสมาชิกใหม่ 3 ท่าน โรแทเรียนพันเอกพิเศษศิรพลสิริบาล โรแทเรียนมาสนะนิชิโอกะ โรแทเรียนเอกสุวัฒนพิมพ์พร้อมส่งเสริมและสร้างมิตรภาพของสมาชิกเก่าและใหม่ให้รักและสามัคคีกันอย่างต่อเนื่อง อดีตนายกสุธรรมมลีลา ประธานจัดการแข่งขัน จัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรที่บรูโอโบทริกเมเจอร์โบเอกมัย
ใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง
และได้รับการบริจาคจากสโมสรคู่มิตร สมาชิก และครอบครัวของสโมสรเป็นทุนในการดำเนินกิจกรรม สโมสรโรตารี่โอซาก้าฮิราโน สโมสรโรตารี่จันทบุรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และมูลนิธิดร.สุพงษ์ลิ้มธนากุล สมาชิกและครอบครัวร่วมสนับสนุนทำกิจกรรม กิจกรรมหาทุนโบลิ่งการกุศล และการได้รับบริจาคจากสโมสรคู่มิตร สมาชิกและครอบครัวทำให้ปีนี้สโมสรมีเงินทำกิจกรรมได้ตามความเหมาะสม เรามาชมกันว่าได้นำเงินไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง คณะกรรมการบริหารสโมสรดังนี้ ประธานโครงการด้านอาชีพ อดีตนายกสโมสร ชวนพิษฉายเหมือนวง ประธานโครงการชุมชน โรเทเรนธีรัตน์มหาวงศ์ทิกุล ประธานโครงการระหว่างประเทศ โรเทเรนมนัดดา นัดดาพันธ์ ประธานโครงการเยาวชน อดีตนายกสโมสร สวัสดิ์นววงศ์ สนับสนุนสโมสรโรตารี่กรุงเทพคลองเตย โครงการเครื่องฟอกไตสำหรับห้อง ICU ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า สนับสนุนสโมสรโรตาแรกมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ออกค่ายอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตและความรู้สู่ชนบท ณ โรงเรียนแสลมวิทยา จังหวัดลำปาง มอบสื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา ดิกชันนารี เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ให้กับ 5 โรงเรียน และชาวบ้านชุมชน บ้านโป่งแยงใน จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีสโมสรโรตารี่กรุงเทพเพลินจิต สโมสรโรตารี่ลำปาง ร่วมสนับสนุน โครงการแก้วตาโรตารี่ มอบแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ ณ บ้านปางมะโอ จังหวัดเชียงใหม่ สำรวจธุรกิจในชุมชนเขตพระโขนง เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการสนับสนุนหรือส่งเสริมธุรกิจ สนับสนุนอาชีพของชุมชนเขตพระโขนง นำผลิตภัณฑ์ ผลิตดอกไม้กระดาษสา มาสาธิตพร้อมเปิดสอนฟรี ให้บริการตัดผมชายหญิงเพื่อพัฒนาฝีมือ เยี่ยมชมกระบวนการผลิตเครื่องกระเบื้อง ณ อินทราเอาท์เล็ต จังหวัดลำปาง โครงการเพื่อพุทธศาสนา ครอบครัวสมาชิกสโมสรโรตารี่พระโขนง ร่วมถวายอาหารเพลพระ ณ วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง มอบเงินพร้อมสิ่งของ ณ วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี โครงการเพื่อน้อง สนับสนุนจัดงานวันเด็กแห่งชาติของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง มอบอุปกรณ์การศึกษา กีฬา ยารักษาโรค แก่ 5 โรงเรียนในอำเภอโป่งแยง จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับกศน.เขตพระโขนง พานักเรียนนอกเวลาไปทัศนศึกษาณวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้าและยากจน ณ วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสโมสรโรตารี่จันทบุรี ซึ่งเป็นสโมสรคู่มิตร มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ณ จังหวัดจันทบุรี โครงการเพื่อน้ำสะอาด สำรวจจุดจัดวางเครื่องกรองน้ำ ณ โรงเรียนหัวหมากน้อย กรุงเทพมหานคร โครงการเพื่อผู้ป่วยผู้ยากไร้ กองทุนดร.สุพงษ์ลิ้มธนากุล มหาวิทยาลัยกรุงเทพ พร้อมด้วยสโมสรโรตารี่พระโขนง จัดมอบอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องควบคุมการสลายหลอดเลือดดำ พร้อมผ้าห่ม ให้กับโรงพยาบาลอุ้มผาง จังหวัดตาก โครงการระหว่างประเทศ ร่วมกับ Rotary Club of Osaka Hirano ซึ่งเป็นสโมสรคู่มิตร ส่งมอบอาคารเรียนที่ประเทศเมียนมา สมาชิกสโมสรโรตารี่พระโขนง มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่คุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น ชมภาพการดำเนินกิจกรรมต่างๆกันมามากแล้ว คราวนี้มาดูกิจกรรมมิตรภาพดีๆของสมาชิกของครอบครัว และมิตรภาพระหว่างสมาชิกต่างสโมสร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เชิญรับชมได้เลยครับ ประธานบริการสโมสร อดีตนายกอนุชาอรัญญเกษม สโมสรโรตารี่พระโขนงได้รับเกียรติจากผู้ว่าการภาค 3350 ชัยไหว ภูลลาภมงคล เยี่ยมสโมสรอย่างเป็นทางการ พร้อมพบปะสมาชิก Family Night ณ ร้านอาหารบ้านกลางน้ำพระราม 3 Family Night ณ ร้านอาหารมาเตอร์เมไอ สุขุมวิท 59 ของบุตรสาวอดีตนายกวิวัฒน์โรตารี่แอนกัลยา อิทธิรัตนโกมล Family Night ณ บ้านอดีตนายกชวนพิษ พลเอกสุนทร ฉายเหมือนวง Family Night ณ ร้านอาหารสีลมวิลเลจ ซอยสวัสดี Family Night ณ ร้านอาหารเพลส ศูนย์การค้าเกสรพลาซ่า ของบุตรชายคุณทศพร หงสนั่น Family Night ณ ร้านอาหารฟูฟู ไทวานิชชาบู สโมสรได้มีโอกาสรับรองสมาชิกและครอบครัวของสโมสรโรตารี่โอซาก้าฮิราโนซึ่งเป็นสโมสรคู่มิตรที่มาร่วมงานฉลอง 35 ปีของสโมสร ในปีบริหารพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 ร่วมสังสรรค์พร้อมทำกิจกรรมร่วมกับสโมสรโรตารี่โอซาก้าฮิราโนซึ่งเป็นสโมสรคู่มิตรที่ประเทศเมียนมาและประเทศไทย เซ็นสัญญาคู่มิตรพร้อมกิจกรรมมิตรภาพสังสรรค์ร่วมกับสโมสรโรตารี่น่านจังหวัดน่าน สโมสรโรตารี่ลำปางจังหวัดลำปางโดยมีสโมสรโรตารี่ลำปางจังหวัดลำปางเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ส่วนที่ลืมไม่ได้เลยคือ งานโป่งแยงลำลึกที่จังหวัดเชียงใหม่ณบ้านของคุณทศพรหงสนั่นซึ่งเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นมายาวนานเกือบ 30 ปี สำหรับเพลงประกอบ2เพลงนี้ผู้ประพันธ์เนื้อเพลงคือคุณทศพรหงสนั่นและผู้ขับร้องคือสวัสดิ์แอนเดอเปก และมิตรภาพที่สโมสรได้เน้นเพิ่มก็คือการจัดประชุมสัญจรภาคค่ำเดือนละ1ครั้งในสถานที่ต่างๆหมุนเวียนกันไปเพื่อสมาชิกทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมกับสโมสรทุกช่วงเวลาจึงทำให้มิตรภาพนั้นยั่งยืนและยาวนาน ตลอดปีที่ผ่านมามีผู้บรรยายพิเศษมาบรรยายเรื่องดีๆให้สมาชิกและแขกของสโมสรได้ฟังทุกสัปดาห์ ปีบริหารพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 สมาชิกและโรตารี่แอนของสโมสรร่วมงานมงคลสมรสของบุตรหลานของพวกเราชาวโรตารี่พระโขนงพร้อมร่วมแสดงความยินดีกับสมาชิก และที่สโมสรไม่เคยลืมเลยก็คือมูลนิธิโรตารี่ ประธานมูลนิธิโรตารี่ผู้ว่าการภาค nominee designate นครินทร์รัตนกิจสุนทร โดยปีนี้สโมสรโรตารี่พระโขนงรณรงค์การบริจาคเข้ามูลนิธิโรตารี่ บริจาคเพื่อมูลนิธิโรตารี่จำนวน 10,000 เหรียญเป็นปีที่ 2 ผู้ว่าการภาค nominee designate นครินทร์รัตนกิจสุนทร บริจาคเพื่อมูลนิธิโรตารี่จำนวน 1,000 เหรียญอดีตนายกจรัญจางตระกูล บริจาคเพื่อมูลนิธิโรตารี่ท่านละ 100 เหรียญอดีตนายกอนุชาอรัญญเกษม อดีตนายกนิยุทธนิยมศิลป์ โรแทเรียนวิเศษพิชิตลำเข็ด สนับสนุนโครงการรณรงค์เพื่อขจัดโปลิโอดังนี้ สนับสนุนเสื้อโครงการรณรงค์โรตารี่เดินวิ่งมินิมาราธอน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งรณรงค์เพื่อขจัดโปลิโอ ประธานประชาสัมพันธ์โรเทเรียนดร.สุพงษ์ลิ้มธนากุล สโมสรโรตารีรณรงค์ประชาสัมพันธ์องค์กรโดยสนับสนุนให้สโมสรโรตาแรกมหาวิทยาลัยกรุงเทพทำกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศลต่างๆทำให้สถานศึกษาและผู้ปกครองได้เข้าใจว่าโรตารี่นั้นทำอะไร สโมสรโรตารี่พระโขนงทำกิจกรรมตลอดปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 ไม่ใช่ด้วยฝีมือของบุคคลที่กล่าวมาข้างต้นนี้เท่านั้นแต่เพราะสโมสรของเรามีสมาชิกและครอบครัวที่มีความรักต่อสโมสรแห่งนี้และมีเพื่อนโรเทเรียนต่างสโมสรทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ให้การสนับสนุนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจนทำให้เกิดผลงานตามภาพที่ท่านได้รับชมมาโดยตลอด ในโอกาสนี้ขอแนะนำนายกสโมสรโรตารี่พระโขนงผู้ที่จะทำหน้าที่ในปีบริหารพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 นายกดนัย สมพันธ์พงศ์ ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งและหวังว่าเราจะพบกันอีกทุกๆปี
泣きなさい、笑いなさい、いつの日かいつの日か花を咲かそうよ。